ทะเลเป็นอะไรที่ กว้างใหญ่ที่สุดในโลก70%ของผืนโลกใบนี้ คือท้องทะเลและมหาสมุทร โลกใบนี้ถึงได้ชื่อว่าโลกสีคราม Blue Planet ด้วยเหตุผลว่าทะเลคือเจ้าของที่แท้จริงของโลกใบนี้ วิทยาศาสตร์ทางทะเลจะพาคนเรียนไปสู่ความท้าทายไปสู่การเรียนรู้กับทรัพยากรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก คุณกำลังได้ ทำงานที่ท้าทายของการออกไปปกป้อง โลมาสักตัว วาฬสักตัวแนวปะการังคนพวกนั้นเรียกตัวเองว่า นักวิทยาศาสตร์ทางทะเล
ทะเลหลายคนคงฝันนึกถึงชายหาดสะอาดตา สัตว์ทะเลสวยงามวนว่าย น้ำใส มีปะการัง แต่ในความเป็นจริง เจอน้ำทะเลมีสีขุ่นมัว เจอขยะชิ้นเล็กชิ้นน้อยตามชายหาด ข่าวสัตว์น้ำทะเลล้มตาย เกิดปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาว พบปัญหาไมโครพลาสติกในทะเล และยังมีปัญหาทางทะเลอีกมากมาย จึงต้องมีผู้ที่คอยดูแล นั่นก็คือ นักวิทยาศาสตร์ทางทะเล
ผมอาจารย์ธรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธร ธำรงนาวาสวัสดิ์ปัจจุบันเป็นรองคณบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แต่ส่วนตัวผมเนี่ยสังกัดภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลมก.ของเราครับ ผมมีโอกาสที่จะไปกับคุณพ่อตั้งแต่สมัยเด็กๆคุณพ่อทำงานด้านนี้คุณพ่อไปเปิดอุทยานคุณพ่อพาไปนู่นนี่ผมก็เลยเริ่มติดใจผมดำน้ำแบบใส่หน้ากากนะฮะเขาเรียก snorkeling ตั้งแต่ผมอายุ6 ขวบ ลงไปเจอปลาเพียบเลยปะการังเพียบตรงนั้นที่เกาะเต่าเมื่อประมาณ 48 ปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมเจออะไรต่ออะไรเพียบแต่ผมขึ้นมาถามผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ตอบไม่ได้สักคำว่าปลานั้นปลาอะไรปะการังปลา ชื่ออะไรหอยตัวนั้นที่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเรียกว่าหอยมือเสือเขาก็บอกไม่ได้ คืออยากรู้อ่ะอยากตอบแค่ว่าตัวนั้นตัวอะไรตัวนี้ตัวอะไรมันก็เหมือนกับเด็กทุกคนที่อายุ6 ขวบถามผู้ใหญ่ ต้นไม้ต้นนั้นต้นอะไรไอ้ตัวนั้นเรียกตัวอะไรก็มันก็เหมือนกันเพียงแต่ว่าคำถามเหล่านั้นเนี่ยผมไม่ได้รับคำตอบมันก็เลยฝังมาในตัวว่าสักวัน ผมจะทำงานด้านนี้สักวันผมจะเขียนหนังสือสักเล่มสองเล่มสักวันผมจะบอกสอนเด็กเขาจะได้รู้ว่าปลาตัวที่ผมเคยสงสัยเมื่อผมอายุ6 ขวบเนี่ยมันชื่ออะไร มีแฟนตอนไหน อยู่กับใคร กินอะไรโดนอะไรกิน และมันอยู่คู่กับมนุษย์อยู่คู่กับพวกเราได้อย่างไรนั่นก็คือจุดเริ่มต้นประมาณสัก6 ขวบ ผมมีเวลาม.4 ม.5 ม.6 ปี 1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 7 ปี 7 ปีล่วงหน้าที่ผมเรียนรู้ว่าผมจะอยากทำอะไรผมก็จะมุ่งหน้าไปเรียนรู้เรื่องนั้นผมจะไปทะเลไปคุยกับผู้เฒ่าทะเลไปดูปลาไปดูปลาวาฬไปเดินตามชายหาดไปทำนู่นทำนี่อ่านข้อมูลเกี่ยวกับทะเลนู่นนี่นั่น7 ปีในชีวิตที่ผมตัดสินใจได้ล่วงหน้ากว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นตรงนั้นมีความสำคัญอย่างมาก จากนั้นผมก็เลยเรียนต่อปริญญาตรีภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลคณะวิทยาศาสตร์นะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทั้งปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทผมทำงานกับอาจารย์สุรพลสุราลาซึ่งเป็นนักอนุรักษ์ที่มีชื่อเสียงที่สุดคนหนึ่งในสมัยนั้นจากนั้นผมก็ไปเรียนปริญญาเอกต่อ ที่มหาวิทยาลัยเจมส์คุก University เมืองทาวน์สวิลล์ประเทศออสเตรเลียเพราะเป็นมหาลัยที่โด่งดังที่สุดโดยเฉพาะในเรื่องของการดูแลรักษาแนวปะการังเนื่องจากอยู่ติดกับแนวปะการังที่ใหญ่ที่สุดในโลก Great Barrier Reef แต่ส่วนหนึ่งที่ผมเรียนมาจบปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ย ผมเรียนด้าน Remote Sensing การใช้ดาวเทียมซึ่งอยู่ 825 กิโลเมตรบนท้องฟ้า เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับทะเลเพราะว่าผมไม่ได้อยากแค่รู้ชื่อปลาหรือปะการังผมอยากดูแลเขาด้วยผมอยากอนุรักษ์เขา ผมใช้เวลาเรียนเนี่ยเรียกว่าครึ่งต่อครึ่งก็ได้ ในการเรียนในห้องเรียนกับออกไปเรียนกับคุณครูที่ชื่อทะเลผมลงเรือสำรวจ4 รอบตั้งแต่ก่อนที่ผมจะเรียนจบ ผมทำงานสำรวจแนวปะการังทั่วประเทศไทยเป็นครั้งแรกตั้งแต่ผมอยู่ปี 2ว่าจริงๆเนี่ยผมได้เงินเดือนตั้งแต่ผมอยู่ปี 2แล้วก็ได้เงินเดือนมาตลอดจนถึงปัจจุบันแม้กระทั่งตอนที่ไปเรียนต่อที่ออสเตรเลียผมก็ทำงานเป็น Project Manager ให้กับ Great Barrier Reef Marine Park อุทยานทางทะเลที่ใหญ่ที่สุดในโลก ถ้าเกิดเอา 100% ของวิทยาศาสตร์ทางทะเลเนี่ยดำน้ำดูปลาเนี่ยประมาณ 3% เอง ที่เหลืออีก 97% เนี่ยมันเป็นเรื่องอื่นเรื่องของการเลี้ยงหอยเรื่องของการดูคุณภาพน้ำเรื่องของแพลงก์ตอนบลูมเรื่องของการนั่งเรือดูปลาวาฬแล้วจำให้ได้ว่านี่มันตัวชื่ออะไรนี่คือแม่ทองดีนั่นคือน้องสมุทรสาครมันสนุกสนุกมากเลยสนุกมากในการนั่งเรือไป1 เดือนมุ่งหน้าจากประเทศไทยไปประเทศมอลดีฟบนเรือสำรวจแล้วก็นอนดูฟ้าทั้งวันดาวเต็มท้องฟ้าแล้วตื่นเช้ามาเราทำอะไรมาฮะจับปลาทูน่าลงอวนจับปลาทูน่าตัวใหญ่กว่านี้ เราไปดูนู่นดูนี่เราไปดำน้ำสำรวจแนวปะการังเราไปแท่นขุดเจาะเพื่อศึกษาในเรื่องของการใช้พลังงานจากทะเลจากปิโตรเลียมอื่นๆจนถึงปัจจุบันเนี่ยผมทำงานมาตอนนี้ก็50กว่าแล้วอายุนะครับผมก็ยังมีความสุขกับการเป็นได้ไปดูนู่นดูนี่แล้วยิ่งแต่นับแต่ละวันเนี่ยนะมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหลังๆนี่ผมไปดู windmill โอ้โห ที่ปั่นพลังลมเนี่ยกลางทะเลตอนนี้ยุโรปนี่นิยมมากอันนึงเนี่ยเชื่อไหมว่าไอ้ใบพัดเนี่ย150 เมตร เทคโนโลยีโลกเราปัจจุบันเนี่ยกล้าบอกได้ว่ามากกว่าครึ่งหนึ่งมุ่งหน้าสู่ท้องทะเลยาของเราที่กำลังกินกันอยู่ปัจจุบัน ประมาณไม่ต่ำกว่า 30% ก็มุ่งหน้าสู่ท้องทะเลด้วยเหตุผลว่าทะเลมันมีอะไรอีกมากมายที่เราจะต้องศึกษาและนำมาใช้เพราะฉะนั้นนี่คือความท้าทายสนุกมาก ผมเลือกเรียนวิทยาศาสตร์ทางทะเลเพราะว่าผมอยากปกป้องทะเลอยากปกป้องอะไรสักอย่างรู้สึกสนุกรู้สึกท้าทาย เวลาคนถามว่าท้อไหมเนี่ยผมบอกเฮ้ยมันกลับกันถ้าเกิดทุกอย่างดีหมดผมจะมาเรียนที่นี่ทำไม ผมถ้าเกิดมันมีปัญหาแต่มันมีความหวัง นั่นก็คือสิ่งที่ผมชอบนะฮะคือมันปัญหาเนี่ยมันต้องมีไม่มีแล้วมันจะมีเราทำไม อันที่สองก็คือมันต้องมีความหวังและการไปสู่ความหวังจะทำได้อย่างไรตลอดการทำงานของผมเนี่ยมีหลายต่อหลายเรื่องที่เราเคยคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นสัตว์สงวน4ชนิดก็ไม่มีใครเคยคิดไม่เคยมีใครพูดไม่มีแม้แต่คิดเพราะมันเป็นไปไม่ได้แต่ในที่สุดเราก็ทำได้ วาฬบรูด้าวาฬโอมูระฉลามวาฬเต่ามะเฟืองหลังจากเวลา 28 ปีของการไม่มีสัตว์สงวนเลยแล้วสัตว์สงวนในทะเลมีชนิดเดียวคือพยูน อ่าวมาหยาโด่งดังไปทั่วโลกใครจะคิดว่าสามารถที่จะปิดฟื้นฟูได้ แต่การทำให้อ่าวมาหยา ถูก ฟื้นฟู เดิมทีมีคนวันละ 6,000 ปัจจุบันมีฉลามวันละ100 ตัวลงออกแม้กระทั่ง CNN Guardian การทำให้สัตว์สงวนสัตว์สี่ชนวนกลายเป็นสัตว์สงวนมีคนสนใจทั้งโลก ผมต้องการความสะใจระดับนั้นผมถึงมาเป็นนักวิทยาศาสตร์ทางทะเล หลักการในการทำงานของอาจารย์ธรนะครับไม่เลิกไม่ถอยไม่แพ้ไม่ทิ้งจะทำ จบผมไม่เคยทิ้งงานบางงานอย่างสัตว์สงวนนี่ผมเคยคิดมา10 กว่าปี15 ปีรอแค่จังหวะอย่าให้มีจังหวะแล้วกันผมจะทำให้ดูผมเติบโตมากับทะเลผมนั่งอยู่บนเรือที่มีคลื่น 4-5 เมตรแล้วลุ่มมุ่งหน้าได้ทางเดียวคือฝั่งอยู่ข้างหน้า ผมยังไม่เห็นคนเรือพี่น้องประมงพื้นบ้านหรือชาวประมงหรือใครก็ตามเนี่ยนั่งเรือกับผมมาบอกว่าเฮ้ยคลื่นใหญ่ว่ะ หันเรือกลับดีกว่า ในทะเลเจอคลื่นเราต้องโต้ ไม่ใช่ถอย
ในประเทศไทยมีเกาะสวยงามต่างๆ มากมาย ที่ช่วยสร้างความตระหนักในการดูแล รักษา และหวงแหน และนี่ก็คือ เกาะแห่งการเรียนรู้ทะเลไทย
น้องๆบางคนอาจจะสนใจชีวิต1วันของนักวิทยาศาสตร์ทางทะเล เรือลำเดียวกันเนี่ยแบ่งกันไปตั้งหลายสาขาพอไปถึงจะมีนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลก็จะแบ่งทีมกัน สายดำน้ำ เตรียมอุปกรณ์ครับแทงเทิงหน้ากากอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยต้องมีพร้อมหมดอุปกรณ์ในการจดกล้องวิดีโออุปกรณ์ในการสำรวจสายวัดพวกนี้ก็จะเป็นสายชีวะอย่างที่ผมบอกสายเคมีมีหมดเลยอุปกรณ์วัดน้ำความใสของน้ำวัดธาตุอาหาร NPK วัด DO ออกซิเจนที่ละลายในน้ำและวัดอื่นๆอีกมากมายพวกนี้ก็แยกไปอีกกลุ่มหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่งทิ้งทุ่นเราเรียกทุ่นสมุทรศาสตร์นะครับเป็นทุ่นเขาเรียกทุ่นกระแสสมุทรเป็นทุ่นที่เราสร้างขึ้นมาเองโดยภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลโยนต่อมลงไปในน้ำมันจะยิงสัญญาณไปที่ดาวเทียมปี๊บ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 เราก็จะรู้ตลอดเวลาว่าทุ่นเนี่ยมันลอยไปตามน้ำไกลแค่ไหนมันจะยิงได้ถึง35วันลอยไปถึงประเทศเวียดนามลอยออกไปถึงกลางมหาสมุทรมันก็จะส่งสัญญาณมาเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ว่ากระแสน้ำถ้าเกิดเรือล่มถ้าเกิดคราบน้ำมันถ้าเกิดขยะมันลอยไปในทิศทางไหนบ้างเราก็ยังมีทีมสำรวจสัตว์พื้นท้องทะเลปล่อยเครื่องมือไปเก็บดินเก็บตัวอย่างสัตว์ในจุดที่ลึกเกินกว่าที่จะดำน้ำถึงเก็บขึ้นมา อันนั้นก็อีกทีมหนึ่งเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ย ยังมีทีมอื่นๆอีกมากเช่นการสำรวจโลซินครั้งล่าสุดเราสำรวจไมโครพลาสติกเราเอาเครื่องมือที่นำเข้ามาจากประเทศสเปนลงไปในทะเลลากไปรอบๆเกาะเพื่อเปรียบเทียบไมโครพลาสติกที่พบในน้ำ ระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยาระหว่างระยองระหว่างโลซินที่อยู่ไกลมากเพื่อดูซิว่าไมโครพลาสติกเม็ดเล็กๆกระจายไปถึงไหนบ้าง ล่าสุด กำลังนับปะการังอยู่เนี่ย เงามันมาวูบๆเงาอะไร เงยหัวขึ้นไป เจอปลาใหญ่ที่สุดในโลก ปลาอะไรก็ไม่รู้ยาว8 เมตร ฉลามวาฬครับ ถึงตอนนั้น คำถามควรจะเป็นว่า นักวิทยาศาสตร์ทางทะเลจะทำงานต่อหรือจะว่ายไปดูฉลามวาฬ ปะการังมันอยู่นิ่งกลับมาดูใหม่ก็ได้ฉลามวาฬมาน่าสนใจมากกว่า แต่นั้นไม่ใช่เราไปดูเฉยๆนะครับกระทั่งฉลามวาฬเราก็ต้องพิสูจน์อัตลักษณ์แต่ละตัวลายไม่เหมือนกันเราก็ต้องว่ายน้ำไปใกล้ๆถ่ายรูปตรงหลังช่องเหงือกเพื่อให้เป็นอัตลักษณ์แรกไปที่หางมันจะมีจุดที่2ถ่ายรูปตรงนั้นเอามาเปรียบเทียบ เราเรียนรู้กระทั่งตอนนี้ประเทศไทยมีฉลามวาฬอยู่57ตัว ที่อยู่ในทะเลไทยณปัจจุบัน นั่นก็คืออีกส่วนหนึ่งของการติดตามศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ทางทะเล คุณสมบัติของนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลก็คือ คุณต้องการ ความท้าทาย อย่าพูดถึงเรื่องเพศ เพราะจริงๆแล้วตอนนี้ผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย นักวิทยาศาสตร์ทางทะเลผู้หญิงลูกศิษย์ผมเนี่ยตอนนี้ผู้หญิงสัดส่วนมากกว่าผู้ชายเพราะงั้นอาชีพนี้ไม่เกี่ยงเพศแน่นอน อย่าไปคิดว่าจะเป็นเพศชายถึงจะทำงานได้ไม่จริงไม่เชื่อนะครับ จริงๆมันอยู่ที่ใจความรักและกับความสงสัยและชอบในความท้าทายคือ3คำที่เราต้องการสำหรับการเป็นนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลและสุดท้ายก็คือห้ามทิ้ง ห้ามลืมจำไว้แล้วทำมัน สิ่งที่สำคัญที่สุดของความสำเร็จของเราก็คือเป็นคนกระตือรือร้นเรียนรู้และพร้อมที่จะปรับตัว สิ่งที่สำคัญ ไม่ใช่เฉพาะนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลแต่อาชีพใดก็ตามในยุคนี้ทุกคนก็พูด resilience ความสามารถในการรองรับและปรับตัวใครปรับเร็วคนนั้นชนะเพราะฉะนั้นในการรองรับเราผ่านมาได้ยังไงเราผ่านมาได้ก็เพราะว่าเราเคยเจอทะเลที่ตอนไปน้ำใสขากลับคลื่นสูง4เมตรนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลเป็นคนที่บริหารความเสี่ยงได้ นักวิทยาศาสตร์ทางทะเลเป็นคนที่ปรับตัวได้ดีไม่รั้นเกินไปเพราะบางครั้งเราก็รู้งานเราเนี่ยบางทีเนี่ยเราเตรียมตัวทั้งมหาศาลแต่ไปถึงเนี่ย4วัน มองไม่เห็นทะเลเลยด้วยซ้ำหน้ามือจุ่มน้ำก็มองไม่เห็นว่าพายุเข้าฝุ่นมาเตรียมตัวมา 4-5 วันเจ๊งหมดเราสั่งอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นที่ชอบที่สุดสำหรับอาชีพนี้เนี่ยคืออาชีพที่คุณทำให้คุณรู้จักเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติคนที่เรียนวิทยาศาสตร์ทางทะเลเนี่ยจะ ไปบอกว่าโอ้โหเจ๋งเหรอไม่มีนะฮะเราแพ้ทะเลตลอด เรารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเราเป็นแค่จุดจิ๊ดเดียว ถ้าเกิดคุณอยู่ในทะเลเนี่ยคุณเป็นจุดจิ๊ดเดียวเพราะงั้นคุณไม่มีทางสู้ธรรมชาติได้คุณไม่มีทางที่จะไปฝืนเลือกทางอะไรได้คุณต้องโอนอ่อนผ่อนตามแล้วรักเธอให้มากขึ้น นั่นก็คือหัวใจของการวิทยาศาสตร์ทางทะเลเหมือนสอนเด็กดำน้ำวิชานี้ไม่มี F มีให้เลือกก็คือ โรงพยาบาลกับ สู่สวรรค์วิทยาศาสตร์ทางทะเลนี่ไม่ได้ตัดเกรดโดยมนุษย์หรอกผมถึงบอกว่าตัดเกรดโดยครูใหญ่สิ่งที่คุณไม่ฟังในห้องเรียนพอไปดูกลางทะเลแล้วคลื่นมาหรืออะไรต่างๆ เอาสิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากทะเลมาใช้กับชีวิตคุณเนี่ย คุณก็จะเข้าใจหลายอย่างคุณจะไม่เพ้อฝันคุณจะไม่เชื่อดวงคุณจะเชื่อสายตาตัวเองเชื่อในสิ่งที่เราเรียนรู้ข้อมูลต่างๆเชื่อในการมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังแล้วเข้าใจธรรมชาติเพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลจะเป็นคนที่เรียนรู้ด้วยตัวเองเก่งมาก
ก็งานเรือในปัจจุ เป็นงานที่น้องควรจะต้องมีสติและสมาธิพอสมควร หลักๆเรามาในทะเลเราก็ต้องเก็บตัวอย่างน้ำถูกไหม ตัวนี้นะเป็นตะกอนแล้วก็ตะกอนเลนเนี่ยลักษณะพื้นท้องน้ำเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีการเน่าเสียเกิดขึ้นนะครับ ถ้ามีการเน่าเสียเกิดขึ้นมากๆนะครับ ก็จะทำให้บริเวณท้องทะเลบริเวณนั้นเนี่ยมีปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อม
เห็นตึก เห็นสะพาน เห็นปลา เห็นโซลาร์เซลล์แบบนี้ ก็รู้ได้ทันทีเลยนะคะว่าเรามาถึงคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนภศรพลมาค่ะ ปัจจุบันเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขน คณะประมงภาควิทยาศาสตร์ทางทะเลชั้นปีที่ 4 ค่ะ ที่เลือกเรียนคณะประมงภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลนะคะ เพราะว่าเราชอบทะเลค่ะ เราอยากอนุรักษ์สัตว์ทะเลและทะเลให้อยู่กับเราเป็นนานๆค่ะ เราจึงเลือกเรียนคณะนี้ค่ะ และนี่ก็คือภาควิชาที่เราเลือกเรียนนะคะ ภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลค่ะ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของเรายังเป็นที่แรกในการจัดสอนหลักสูตรนี้นะคะ เพราะการเรียนของเราไม่ได้มีแค่ในห้องเรียนค่ะ เราจะลงพื้นที่จริง เห็นของจริงและลงทะเลจริงนะคะ และนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยไปกอบกู้และอนุรักษ์และแก้ไขปัญหาระบบนิเวศค่ะ พร้อมกับกอบกู้โลกของทะเลให้อยู่กับเราเป็นนานๆค่ะ
การเรียนการสอนนะคะที่เกี่ยวข้องกับภาควิชาวิทยาศาสตร์ทะเลนะคะไม่ได้เน้นที่บรรยายอย่างเดียวนะคะก็จะมีการลงพื้นที่อย่างเช่นการลงเรือเพื่อเรียนรู้ระบบนิเวศทางทะเลนะคะ
เดี๋ยวพี่จะเริ่มให้เก็บแค่ผิวน้ำก่อนนะครับ ที่ระยะ 1 เมตรนะครับ อันนี้คือ mark 1 เมตรนะหย่อนให้ 1 เมตรเนี่ยแตะอยู่ที่ผิวน้ำวาล์วเนี่ยนะครับ เวลาปิดเนี่ยจะต้องวางเป็นแนวตั้งนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จับอยู่
ที่ได้ดูไปนะคะ จะเป็นการสาธิตการใช้เครื่องมือของการสำรวจทางสมุทรศาสตร์นะคะ ทั้งดินทั้งน้ำแล้วก็คุณภาพน้ำนะคะ คือนิสิตก็จะได้ความรู้แล้วก็ดูจากอุปกรณ์จริงที่เคยสอนในบรรยายอยู่ในที่มหาลัย
ปั้น นะครับเจ้าหน้าที่อยู่ข้างล่าง เวลา เราต้องการระดับความลึกเท่าไหร่กี่เซนนะครับ เราก็กะประมาณเราก็ใช้ไม้ protractor วัด แล้วก็ดันขึ้นมาได้นะครับ
สำหรับคณะประมงนะคะ น้องๆจะได้เรียนรู้ตั้งแต่สัตว์ทะเลเบื้องต้นจนถึงสัตว์ทะเลหายากค่ะ ได้เรียนรู้ชนิดและโครงสร้างของสัตว์ทะเลทุกตัวเลยค่ะ อีกทั้งยังได้เรียนรู้ถึงการเก็บอุปกรณ์ การเก็บตัวอย่าง การใช้อุปกรณ์หรือแม้กระทั่งการวิเคราะห์ค่านะคะ และยังได้เรียนรู้วิธีการใช้เครื่องมือของชาวประมงพื้นบ้านด้วยค่ะ
ในทุ่นสำหรับใช้ลอยน้ำ แต่ว่าอวนกุ้งเนี่ยจะวางประมาณ 20 นาทีต่อหนึ่งครั้งนะ ถ้าน้ำเชี่ยวคุณสามารถทำได้ทั้งวัน
เรือ3 ตันนี่ไม่ต้องใช้ลูกน้องเลยใช้ไหมเป็นครอบครัวทำได้แล้ว3 ตัน
และนี่นะคะคือมินิอควาเรียมของเราค่ะ มีเอาไว้เพื่อให้นักศึกษาได้ทำการวิจัยนะคะ ส่วนข้างในมีอะไรเดี๋ยวพาไปดูค่ะ เอาโน้ตมาทำอะไรอ่ะ
อ๋อ ก็กำลังให้อาหารซูแอนทิดอยู่บนพรมทะเล
อ๋อนี่คือเพื่อนของเรานะคะที่เรียนด้วยกัน
สวัสดีน้องทุกคนนะครับ พี่ชื่อนายวิทย์นามสกุลเจริญสุขใสครับ เป็นนิสิตคณะประมงชั้นปีที่ 4 ภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลครับ
โน้ตอย่างนี้ก็ช่วยบอกน้องหน่อยสิว่าปี1ถึงปี4ของคณะเราเนี่ยเรียนอะไรบ้าง
ก็สำหรับปีหนึ่งนะครับผมก็จะเรียนพวกวิชาพื้นฐาน เช่นฟิสิกส์เคมีชีวะนะครับผม ส่วนพอขึ้นมาปี2เนี่ยก็จะมีวิชาที่เริ่มเกี่ยวข้องกับทางมีนวิทยาครับผมก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของสัณฐานวิทยาของปลาต่างๆครับผม พอขึ้นมาปี3เนี่ยเราก็จะเรียนลึกขึ้นเกี่ยวกับทางด้านวิชาทางวิทยาศาสตร์ทะเลมากขึ้น เช่น การใช้เครื่องมือต่างๆครับผม พอขึ้นมาปี4เนี่ยก็ปีเป็นปีสูงสุดแล้วเนาะเราก็จะเรียนในส่วนขององค์ประกอบรวมๆเช่นวิชา Marine Ecology ก็คือเป็นระบบนิเวศทางทะเลครับผมมันเรียกความเชื่อมโยงอะครับก็คือเอาความรู้ตั้งแต่ปีหนึ่งที่เราได้มาเนี่ยมาใช้ในปี4นี้
แล้วอย่างคณะเราเนี่ยจบไปแล้วทำเกี่ยวกับอะไรได้บ้างอะ
ถ้าเป็นทางด้านวิทยาศาสตร์ทางทะเลเนี่ยพี่เชื่อได้ว่าเราเรียนกับน้ำเค็มเนอะเพราะฉะนั้นที่ไหนที่มีทะเลหรือน้ำเค็มอะเราก็สามารถไปทำได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ หรือว่าจะช่วยดูแลส่วนของมลพิษต่างๆ ที่เกิดขึ้น หรือว่าจะทำเรื่องสิ่งมีชีวิตความหลากหลายก็ได้
แล้วเรียนจบไปแล้วโน้ตอยากเป็นอะไรหรอ
ถ้าถามโนนะโนรู้สึกว่า ตอนนี้กำลังชอบที่จะทำเกี่ยวกับเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็ช่วยดูแลเรื่องมลพิษอยู่
อืม
แล้วปอจบไปแล้วปออยากทำอะไรอ่ะ
ก็ทำเหมือนของโน้ตนั่นแหละเป็นนักอนุรักษ์เพราะว่าแบบเราก็ชอบสายงานเดียวกันถูกเวลาชอบอนุรักษ์ชอบแบบช่วยเหลือคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะตรงกับสิ่งที่เราชอบมากที่สุดแหละ
อืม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  อืม
งั้นเขาไม่กลัวโน้ตแล้วเขาไปกันนะ
โอเคครับได้ได้บ๊ายบายไว้เจอกัน
บ๊ายบาย น้องๆที่จะสอบเข้าคณะประมงภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลนะคะน้องๆทุกคนจะต้องจบการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายในสายวิทย์คณิตค่ะและผ่านการสอบคัดเลือกเหมือนสาขาวิชาอื่นๆนะคะเมื่อน้องสอบเข้ามาในคณะนี้แล้วทางคณะก็จะปูพื้นฐานความรู้ให้กับน้องใหม่ตั้งแต่ต้นค่ะพี่ก็อยากให้น้องๆทุกคนเข้ามาเรียนคณะนี้กันให้มากๆนะคะถึงแม้ว่าคณะนี้จะเรียนยากแต่พี่เชื่อว่าจบไปหางานทำไม่ยากแน่นอนค่ะพี่ๆทุกคนรอน้องอยู่นะคะ
สำหรับผู้ที่สนใจศึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์ทางทะเล สถาบันที่เปิดสอนมีดังต่อไปนี้
การเรียนวิทยาศาสตร์ทางทะเลเนี่ยคุณไม่สามารถเรียนในห้องเรียนอย่างเดียวได้คุณต้องเรียนจากครูใหญ่ของคุณครูใหญ่ที่สุดของเราคือทะเล ทะเลคือครูใหญ่ของเราเพราะฉะนั้นการเรียนในห้องคือเรียนผ่านคุณครูมนุษย์ด้วยกันโอเคนะนั่นจำเป็นอยู่แล้วแต่สิ่งที่สำคัญคือคุณต้องไปเกลือกกลิ้งกับคุณครูใหญ่ไปอยู่บนหาดทรายโดดลงไปในอ้อมกอดของครูใหญ่โดดลงไปในน้ำทะเลสีฟ้าดำน้ำลงไปหรืออื่นๆอีกมากมาย นักวิทยาศาสตร์ทางทะเลหลายคนบอกว่าต้องว่ายน้ำเป็นหรือเปล่าผมก็รู้จักนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลหลายคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นเขามุ่งหน้าไปทางสายเทคโนโลยีชีวภาพมุ่งหน้าไปทางสายในเรื่องของ molecular biology หรืออื่นๆอย่างมากคือวิทยาศาสตร์ทางทะเลนี่คุณไม่จำเป็นต้องไปอยู่ในทะเลนะครับเพียงแต่ว่าขอให้คุณใช้ประโยชน์จากทะเลเรียนรู้เกี่ยวกับทะเลซึ่งกว้างไกลมหาศาล ผมอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ทางทะเล ผมไม่ได้อยากทำงานเป็นนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลทำงานคือ8ชั่วโมง เป็นคือทั้งชีวิต ผมตัดสินใจผมจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลผมอาจจะต้องเจอนู่นเจอนี่เจอนั่นมากมายผมอยากบอกเล่าเรื่องทะเลให้คนอื่นถ้าเกิดตอนอายุ6ขวบผมอยากบอกเล่าทะเลให้คนอื่นถึงอายุ53เพราะฉะนั้นถ้าเกิดให้กล่าวว่านักวิทยาศาสตร์ทางทะเลเรียนอะไรบ้างเนี่ย ผมก็บอกไปแล้ว ห้องเรียนเราใหญ่เท่าทะเล